วันนี้ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ พลเรือเอก พงษ์เทพ หนูเทพ องคมนตรี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงเรียนบ้านห้วยยาง อำเภอบ้านโคก จังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาสในโครงการกองทุนการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร มีพื้นที่ติดกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนชายและหญิงจำนวน 115 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน ทั้งนี้จากการตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงเรียนพบว่านักเรียนมีความต้องการอาหารกลางวัน และยานพาหนะรับส่งนักเรียนบ้านไกล โดยองคมนตรีได้รับทราบข้อมูลดังกล่าว และจะนำไปพิจารณาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ความช่วยเหลือต่อไป จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนบ้านบ่อเบี้ย อำเภอบ้านโคก จังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งเป็นโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษารุ่นที่ 4 ปัจจุบันโรงเรียนได้รับการสนับสนุนเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวน 20 เครื่อง และการจัดสร้างห้องปฏิบัติการเรียนรู้จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เพื่อยกระดับการเรียนการสอน สำหรับโครงการกองทุนการศึกษา ตั้งขึ้นตามพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เมื่อปี 2555 เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ให้เด็กและเยาวชนเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม และเป็นการยกระดับมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล ให้เกิดความเท่าเทียมหรือความเสมอภาคกับโรงเรียนในชุมชนเมือง โดยได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อใช้ดำเนินงานเพื่อการศึกษาแก่นักเรียนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร ปัจจุบันมีโรงเรียนวิทยาลัยในโครงการกองทุนการศึกษาทั้งสิ้น 155 แห่ง และโรงเรียนในเครือข่ายอีกจำนวน 4 แห่ง กระจายอยู่ในพื้นที่ 35 จังหวัดทั่วประเทศ